พี่น้องผม เอา เอา คันเบ็ดหมูบครับ พูนนะ ปลาดุก ปลาดุกตัวงามอยู่ไหม นี่ ปลาดุกครับผม โอ้กล่องสั่นๆขออภัยด้วยครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ อุ้ย เอาพุ่นดึงเข้าไปในปลาเขาพุ่น ปลาหยังเนาะ เอาเอามันขึ้นมาโซ่พี่น้องครับเบิ้งพ่อ นี่มันมันแหละครับปลาดุก อู้เป็นแต่ตัวใหญ่แท้ ปาด เอาอุ้ยเลียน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  สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับ เป็นเหยื่อลูกฮวกคือเก่าครับผม เหยื่อลูกฮวกนะครับ ใส่พอดีเลย กำลังงามๆนะครับ มื้อนี้เตรียมเบ็ดมา ประมาณแปดสิบหลังนะครับของผมแปดสิบของพ่อ ก็ประมาณแปดสิบคือกัน ใส่คู่กันไปเลยนะครับ คนละฝั่ง คนละฝั่งกันหน้านะครับ มื้อนี้ สิหมานหรือบ่หมานนะครับ ไม้ไก่บ้านคือเก่าครับผม ตะขอกับเป็นนี่ครับ ปลาสลามดำครับผม เบอร์สิบหกครับตัวนี้ ตัวนี้เบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับ ขอเหยื่อเลย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับผม เหยื่อผมกะบ่ลงเลิกปานใดนะครับ แค่ หมากเบ็ดจมน้ำนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับใส่เบ็ดผมเสียบ เลี้ยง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 ไปเลยนะครับพุ่น พ่อก็ใส่ฟังพูนนะครับ ผมใส่เลี้ยงขึ้นไปพูนไปพ่นพุ่นครับพุ่นเห็นบ่ พุ่นครับ พ่อก็ใส่ฟังทั้งนี้ครับลงมา เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ในค่ำคืนนี้ คันฝนบ่ตกก็สิได้พาออกมาอีกนะครับคืนนี้ ต้องลุ้นเบิ่งว่าฝนตกหรือบ่ตกนะครับ คันบ่ตกก็สิได้มานะครับคันแม่นตก ก็ต้องท่าเบิ่งก่อนนะครับว่าสิตกโดนหรือบ่โดน นะครับ อยู่ทางบนฝนดีขนาดครับพุ่นฟ้าครึ้มมาทั้งพุ่น โอ้ย ก่อนมาใส่ก็ตกนะครับเอาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับบ่เว้าหลายครับผมเดี๋ยวสิค่ำก่อน ไปลุยครับ มาพบพ้อกันตอนยามเบ็ดนะครับ บาดนี้ ฝนกะ ว่างหันกะรินมาแหน่ เซาแหน่รินแหน่นะครับ เรื่อยๆฝนก็ได้คือสิบ่ เซาสนิทดอกครับฝนคืนนี้ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกันครับ หลังหน้ามีปลาถืกครับผม เอ้า อิหยังวะ หึ หึพ่อ
เห็นหัวอยู่ปลาดุกปลาดุก
ปลาหยัง อุ้ยปลาดุกปลาดุก เอาแล้วปลาดุกใส่งามๆครับ โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว นี่โอ้ย โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ ปาด ฝนลิ่นๆครับผม
ตัวแรก
นี่ตัวแรกแหกหมานครับผม
<laughs> แกะ
ในค่ำคืนนี้ครับ เบิ่งครับงามๆเบิ่งโอ้ยหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
มันมีตู้แล้วตัวนี้
อู้เงียงตูดเลยนะพ่อเนาะ ปาด
น้อยฮะ
พ่อไอ้แม่ปลาดุก เอาเก็บครับผม
โอ้เป็นดอกดอก
จ้ะ
ปลา
เอา
ปลาดุกโอ้ปลากด
ปลากดครับผมอุ้ยพี่น้อง ปลากดครับผม
ปลากด
ปาติโท พ่ออีแม่ปลากด ถือฮอดปลากดบาทนี่ เออ ฟุกแห้งเนาะ
กดหน่อย
ฟุกคู่เที่ยวนี่ ถือปลากดนะครับ ทางอื่นเป็นจั่งใดแหน่ใส่เบ็ด <laughs> ถือปลากดคือทางนี้บ่ครับ เหยื่อลูกฮวกนะครับผมใส่ในงานหน้า ถืออีกแล้วครับผม เป็นปลาคอ ปลาคอน้อยอู้ยติดหน่อยๆอยู่บ่น้อ โอ้ยอยู่บ่อยู่ก็ เอาเด้อ พี่น้อง อยู่บ่เด้ออยู่ก็เบิ่งเอาเด้อ อย่าเด้อ ปั๊บนี่พี่น้องเฮา มาอีกแล้วครับ ปลาคอน้อยครับผม ปลาใหม่ เก็บครับผม มันหมานขึ้นนี่ ปลาคอถือเบ็ดครับผม พี่น้อง เอา อยู่บ่ ติดหน่อยๆติดหน่อยๆติดหน่อยๆอย่าหลุดเด้อ อืม เอาครับ ไม่ <laughs> เก็บครับผมขออนุญาตเก็บนะครับ นี่ โอ้ยคอ คอตายตัวหนึ่ง เอานี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ตายละ <laughs> เก็บครับผม เอ้สามสี่แต้ม รอบแรก เอาอีกแล้วครับผมใส่เก้าพี่น้องเฮา นี่ ปลาคนหน่อยคือเก่าครับผม ปลาใหม่ มีแต่ปลาใหม่ครับผม
คอกอกคอกอกโอ้ย
รุ่นใหญ่ๆน้ำเพิ่นกา
เอ้า
เอาหลุด
<laughs>
โอ้ย บ่แม่นเบ็ดล่าออกเลยบ่ แม่นเบ็ดอ้าออกอยู่บ่
โอ้
<laughs>
หักเลยบ่จักหมากเวทตัวใหญ่คัก
จัก โอ้เสียดาย <laughs> ตัวหน่อย เอา
เอาตัวใหญ่ไปโตอันรุดแล้ว
เอาไปรุ่นรอบสองครับผม สิได้รุ่นบ่รอบสองฝนสิมาพาอีกนะครับ กันรอบสองบ่ได้รุ่นกับมืออื่นเศร้าพุ่นครับ ถือปลาอีกแล้วพี่น้องผม เอาพี่น้องพุ่นดึงเข้าไปในปลาเขาพุ่น ปลาหยังเนาะ ปลาหยังวะ พี่น้องเอามารุ่นเบิ่ง ปลาหยัง อิหยังพ่อ
ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกบ่
อือ
หูยามเบ็ดไปบังหันนี่ใส่เหยื่อไปบังหันนะครับ ย่างกลับมา เอาดีๆเด้อพ่ออย่าให้หลุดคือตัวนั้นได้ ปลาดุกบ่ โอ้ เอาเอามันขึ้นมาโซ่พี่น้องเฮาเบิ่งพ่อ นี่มันหมันแล้วครับปลาดุก อู้เป็นแต่ตัวใหญ่แท้ ปาด เอาอุ้ยเลียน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  ปั๊บ
อุ้ย <laughs> เบ็ดเบ็ดอ่อน
อุ้ย <laughs> เบ็ดอ่อนโยกปลาบ่ขึ้น เอา
โอ้ย
โอ้ยยังไงเอาไฟออกเบิ่งพอ
ใส่สวย
นี่ครับพี่น้องเฮา ปาดพี่น้อง อุ้ยปุ่นนะ เบิ่งมันดิน ปลาดุก เออเหลืองอุยหุยเลยครับ ปลาดุกแต้มสองครับผม เนื้อร้อนดีคักพี่น้อง อือ กินน้ำก้นเลยนะครับ ว่าสิย่างขึ้นไปโหลด ได้ยินเสียงย่างมาเบิ่งแม่นอีหลีครับผมดึงเข้าป่าเขาเลย เอาเดี๋ยวเก็บครับผมแต้มนี่ ปลาดุกใส่สวยๆงามๆครับผม นี่ครับ รอบแรกครับผม พอได้เลี่ยมครับ ปลาดุกใส่งามๆสองตัวครับผม แล้วก็ปลากดหน่อยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาคอสามสี่ตัวครับผมปลาคอหน่อย นะครับมีแต่ปลาคอใหม่ ปลาดุกนี่มีแต่ปลาดุกเก่าครับผม นี่ แล้วก็ขังไว้นะครับบัดนี้ พอได้อยู่ได้กินครับได้เล่มน้ำบานเฮาครับผม เอาหมานอีกแล้วครับหมานปลาเข็ง พี่น้องปลาเข็งไงนี่ ผมเสียเบิ่งนี่ครับ แม่งามเลยนะครับนี่ เห็นบ่เอาเอาเขามาฟังดีๆก่อน นี่ครับ พี่น้องผมปลาเข็งแม่งามๆมึงครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยทันมันปานใดบ่คือยามใกล้สิเกี่ยวข้าวหรือว่ายามเกี่ยวข้าวนะครับปลาสิเริ่มมันนะครับ ผมเอาไปลองปิ้งเบิ่งก็บ่มันปานใดมันอยู่แต่มันบ่แห้งนะครับคันสิทอดทอดก็สิคืออยู่นะครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บครับผมแต้มนี่ปลาเข็งงามๆครับ
ซึ่งนี่คือ
มีปลาถือครับผม
แม่นบ่ล่ะ
คิดว่ามันดึงอู้อู้เอาอยู่อยู่
บู อยู่อยู่บ่
จังดึงอยู่ว่าหั่น
อ้าวคือบ่ดึง
หลุดหรือบ่มันดึงยึดอยู่ได้ว่าหั่นหลุดเลยล่ะ
คือเฉยตุ้ยเอ้อบ่
เอา <gasps> แม่นอีหยังครับพี่น้อง
โอ้ยอยู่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 
<laughs> อยู่บ่อิหยังวะคือบึ้นขึ้นรถหึอิหยังพ่อ
ว่า
ปลาเข็งไงอู้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ยปลาเข็งไงมาหอดแล้วบาทนี่ปาดมันปลาเข็งเลี้ยงครับผม นี่รุ่นนี่หูไก่ขาดแล้วพ่อปาก
<laughs> เหลือนิดเดียว
<laughs> เหลือนิดเดียว
ตึ๊บขาดเอามา
เอาเก็บครับผมแต้มนี่ พี่น้องผม เอา เอาขั้นเวทหมูครับพูนะปลาดุกปลาดุกตัวงามอยู่ไหม นี่ปลาดุกครับผมอู้ขั้นหมูบเลย เดี๋ยวจูบเนาะกอดีบ่กอปากดีบ่เนาะอืมมันไปหรือบ่มันมันของดีครับโอ้กล่องสั่นๆขออภัยด้วยครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ครับอุ้ยดูดีบ่ยกขึ้นสูงๆเลยเด้กันแท้สูงครับหนึ่งสองพับโอ้ยไปแล้วพี่น้องนี่ใส่งามๆเลยครับผมโอ้ปักแน่นดีครับนี่ลูกเฮียงตู้เลยรุ่นนี้เอาขอเก็บครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องเฮายามเช้าครับผม มื้อนี้มายามเบ็ดครับ กู้เบ็ดยามเช้า ไปลุยกันเลยครับ ย่านมันสวยก่อนนะครับผม ไปครับ
อิหยังพ่อ
มันต่ำอยู่
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง เอาดุก อุ้ยหัว หัวบักใหญ่เลยบาดนี้ ปาด เอามันขึ้นมาโซ่เบิ่ง
ของมัน
พู้นน่ะอุ้ยลืมลืมพี่น้องเอ้ยหมานแล้วเช้านี้ปาด
อือ อุ้ย
อุ้ยปลาดุก
อุ้ย มันอิหยังล่ะนี่
เงี่ยงปากของบ่
มันคือเป็นนั่นออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิหยังเนาะ
อิหยังวะ คือพ่อ
จัก อิหยังก็เอาไว้ก่อน โอ้ยมันบวมพุงมันนี่ มันกินหยังบุนี่
จาก โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยหาอิหยังบ่ได้ดอก
หาเงียงบ่ได้เอาเอาใส่เลย นะครับ รุ่นใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เอ้ยโซ่เบิ่งพ่อนี่ปลาดุกครับผมปลาดุกหน้า ปลาดุกเก่าเอาเก็บครับผม พี่น้องเอาถืออีกแล้วครับ พี่น้องครับเอาอุ้ย
โอ้ย
ดี
ตีโตขึ้นมาโชว์เลย
<laughs> ปลาเข็งครับผม งามๆแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แม่นี่ก็ได้ โอ้ย
งามอยู่หั่น
อู้
สามนิ้วพุ่นว่าบ่ใหญ่
ปาด ปลาเข็งเก่านะครับ เอาเก็บครับผมปลาเข็งแม่งามๆครับ
แม่ละหมื่นคักอยู่งาม
เนาะ เอาอีกแล้วครับผม อู้พันคอเข่าลุมอุ่มด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
หมื่นหรือแสน
<laughs> วังหาพันนี่ละแม่นี่ ปลาเข็งโอ้ย
โอ้ย
นี่ ปลาเข็งครับผมโอ้ปลาคอใหญ่คือผมมากินเนี่ยปะ
อืม เอาซ้ำหน่อย
ปลาเข็ง เอาเก็บครับผม
อ่ะ
เอาพี่น้องเอา ตื่นอีกแล้วครับผม ปลาอีหยังวะ
มันหัว
โอ้ยปลาคอ
คอกูก
ปลาคอคือถือมินมินเถอะวะ
ไหน
นี่ไหม ถือมินบ่
มีนะ
เอายกขึ้นมาบ่
บ่มีนะบ่มีนะ
นี่พี่น้อง กำลังได้ปลาคอเช้านี้ มีแต่ปลาดุกกับเข็ง
โอ้สวบ
โอ้
กลาง ลูกว่าจัก
จาก
อันนี้ลูกคอ
เอาเก็บครับผมแต้มนี้ ปลาคอรุ่น
สวยๆฝากเก็บ
เอาแล้วพี่น้อง ถือเบ็ดครับ โอ้พุ่น โอ้ขาเกแลนอยู่ไหมมันไม่ตายหรือบ่ นี่ครับ โอ้ยปลาขอยังบ่ตาย
เอ้ ยปลาคอน้อยตัวบักใหญ่
<laughs> เช้านี้ครับผมปลาคอแต้มสวง นะครับ
ไม่ร้ายจนได้จกเงือบไว้ มันสิหลุด
ตัวบ่ใหญ่ปานใดปลาคอมีแต่รุ่นนี้นะครับเมื่อคืน ได้ไปก็บ่เกินนี้นะครับ เอาเก็บครับผม คันกวงคงนงไหมพ่อ <laughs> อยู่บ่น้อพี่น้อง อุ้ยคือดึงไปจังสั่นน้อ โอ้ย
เหยื่ออันฮวกนี่ล่ะ โอ้ย เรียบร้อย ได้แค่ลุ้นซื่อๆครับผม โอ้ย เสียดาย เอากู้เบ็ดเราต่อครับผม เออ นั่นล่ะ เอาขึ้นมา มีอีกบ่
ปัดตัวนั้นเสียงตายได้เต็มเต็มตา
เอานี่ส่องใส่เบิ่งไฟ
นั่นเด็
นี่ครับผม
มันบด
นั่นล่ะ เอาขึ้นมาโลด เดี๋ยวมันก็ตาย มาฮอดเรือนเรา เอาไปเฮ็ดอาหารครับผม ตัวใดมันตายก่อน
นี่
นี่ครับ เอา เอาวางไว้นี่ก่อน ยังอีกบ่ มันตาย
มีแต่ปลาดุก
ปลาดุกตัวงามๆ สี่ตัวครับ สามสี่ตัว ปลาข่อก็มีแต่รุ่นบ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ถึงแฮนด์รถดอกนะครับ
ปลาคอวะปลาคอ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝนก็รินๆครับผม
พอแล้ว ไม่รู้ไง
ฝนรินๆช่วงนี้ ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ได้แล้ว ง่าย
สวัสดีครับ